เต้ยจรินทร์พรอวดภาพคู่ฝาแฝดที่พลัดพราก ปกติแจกความสดใส แต่พักหลังเริ่มแจกความเซ็กซี่เบาๆแล้วจ้า สำหรับนางเอกสาวหน้าใสเต้ยจรินทร์พร ซึ่งก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆฮือฮากับภาพชุดว่ายน้ำวันพีซสีแดง รวมถึงชุดว่ายน้ำบิกินี่สีเขียวอวดหุ่นสวยๆมาแล้ว ทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์แซวเต็มไอจีเลยทีเดียว ล่าสุดในอินสตาแกรมของเต้ย เธอได้โพสต์ภาพคู่กับต้นหลิวมรกตและเมื่อดูดีๆแล้วนั้นบอกเลยว่าทั้งสองคนนั้นมีใบหน้าเหมือนกันมาก สำหรับต้นหลิวมรกตปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเธอนั้นเด็กกว่านางเอกเต้ยนั่นเองค่ะ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าเต้ยนั้นมีแฝดด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?